อ่ะ เมื่อกี้ไปเล่นเกม Azur Promilia มาแล้วนะครับ ก็เป็นเกมใหม่ของซีรีส์ ของไม่รู้ค่ายเดียวกับ Azur Lane หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะนี่ผมพูดตรงจำไม่ได้เลย แต่ว่าชื่อมันคล้ายๆกับ Azur Lane อ่ะผมก็ไปเล่นมาแล้ว ก็ โดยรวมผมคิดว่ามันไม่ใช่ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คือถ้าจะบอกว่าเออเป็นแนว Genshin ไหมพูดใช้คำนี้แล้วกันนะ เป็นแนว Genshin ไหมมันไม่ใช่แนว Genshin เลยเว้ย มันจะเหมือนกับเกม ซีรีส์มานาที่เพิ่งออกมาล่าสุดเนี่ย มานาอะไรจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้ว่ามันชื่อเกมอะไรผมจำชื่อไม่ได้จริงเพราะตอนนี้ตอนนี้เหนื่อยมาก คือเดินงานมาแบบโอ้โหเหนื่อยมากจริง คือวันนี้เล่นไปทั้งหมดสามเกมแล้ว คือ เอ็น ที อี แล้วก็ คือผมอ่านอ่านอ่านอนัตตาอ่านอะไรจริงแล้วคนก็จะเรียกอนัตตาหรืออะไรอย่างก็แล้วแต่เขานะ แล้วก็เกม Azur เนี่ยแหละ ก็สามเกมเป็นเกมเอ่อแนว Open World ทั้งหมดในสามเกมนะครับ ในสามเกมเนี่ยผมบอกตรงว่าผม ชอบ เอ็น ที อี มากที่สุดนะ เอ็น ที อี คือโอเคเลย คือ เอ็น ที อี เป็นเกมที่จะเสร็จแล้วอ่ะ จะพร้อมเล่นแล้วอ่ะ เออ อยู่ที่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่แค่นั้นเอง แต่ว่าอีกสองเกมอ่ะ ผมคิดว่ายังระบบยังไม่พร้อมเท่าไหร่ที่จะให้เล่นนะ ก็ต้องรอดูต่อไป แต่ผมคิดว่า เอ่อ ตัวเกมอนัตตาเนี่ยมี potential ค่อนข้างสูง คือเกมมัน คิดว่า น่าจะไปได้ไกลอ่ะ เออ เพราะว่าหลายๆอย่างมันทำมาดูดีนะครับ อืม เกมมัน เหมือนกับว่ายังทำไปได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าตัวที่ demo ให้ได้เล่นเนี่ย มัน มันเป็น demo demo อะครับ คือเหมือนเป็น demo ที่ทำมาเพื่อให้เล่นแค่ที่นี่เท่านั้นเลยนะ เออ เอ็น ที อี นี่แบบเป็นเกมเต็มแล้วอะ เอามาให้เล่น อืม โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสามเกมนะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะไปเล่น Pragmata นะครับ เพราะผมอยากลองเล่น Pragmata แต่วันนี้คิวเต็มแล้ว ไปเล่นไม่ได้แล้ว Pragmata โอเค งั้นเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ